ครับ สวัสดีครับ พบพ้อกับช่างนพเนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮามารีวิวกระบะนั่งปลูกมันเนาะครับ กระบะอเนกประสงค์ของช่างนพเนาะครับพี่น้อง ตัวนี้ลูกค้ามันสั่งพิเศษครับ อัดทึบหมดเลย แล้วก็วางรางสองทั้งใต้ให้หมดทุกเส้น รางสาม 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 แล้วก็ซับด้วยเหล็กแบนครับ ตัวนี้ก็เป็นรางสามครับ ยึดหูขึ้นมาให้เฮ็ดเป็นหูตั้ง ตัวนี้ลูกค้าสั่งพิเศษ แล้วก็จัดให้ครับ ตัวนั้นก็เป็นตัวรูปลักษณ์เดิมๆ ครับ เน้นเหล็กรางสองรางสามคือเก่าล่ะพี่น้อง ช่างกำลังสิขึ้น สองตัวนี้สิไปทางอุดรทั้งสองตัวเลยพี่น้อง เฮ็ดแล้วแล้ว นี่ตัวนี้ของช่างเฮ็ดใช้เองครับ โชว์หน้าร้านครับตัวนี้ ใช่ พร้อมกับโลโก้ค้างคาวดำเนาะ นี่แหละ สายช่าง นี่ครับ เบอร์โทรเนาะพี่น้อง ครับ นี่ครับ บรรยากาศร้านช่างนพกับบ่ใหญ่ครับ ประมาณสามสี่คนเฮ็ดนำกันครับ ครับ ช่างนพเจริญทรัพย์นะครับเนาะ นี่เป็นหน้าร้านของเฮา ป้ายร้าน นี่ครับ รับทำทุกอย่างครับ รับทำที่ยกมัน นั่งปลูก สะพานแถบนะครับเนาะ ครับผม สนใจโทรเด้อครับเด้อพี่น้อง สนใจเบอร์โทร พิกัดร้านช่างนพก็สิอยู่ออกจากสหัสขันธ์มา คันพี่น้องมาทางหนองกรุงศรี ออกจากสหัสขันธ์มา เลยตลาดงัวมาแถวบ้านพินเนาะครับเนาะ ก่อนสิฮอดโรงแป้ง สิอยู่ขวามือ คันมาทางในเมือง เลยโรงแป้งมา สิอยู่ซ้ายมือ เลยปากทางเขื่อนไอ้ฝั่งทางไอ้สิไปสหัสขันธ์เนาะพี่น้อง ร้านเฮาสิอยู่ซ้ายมือ คันมาทางในเมือง คันมาทางสหัสขันธ์ ร้านเฮาสิอยู่ขวามือเนาะ ก่อนสิฮอดโรงแป้งบ้านพินเขาเอิ้นนะครับ เลยมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับ พร้อมกับโลโก้ค้างคาวดำครับ สีส้มแป๊ดเลยครับพี่น้อง กับเหล็กโครงสร้างแน่นๆ ออกแบบสวยๆ เนาะครับเนาะ พี่น้อง หากผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อครับ เดี๋ยวสิฝากเบอร์โทรไว้ ก็สั่นกับเบิ่งในคลิปก็เห็นเบอร์โทรแล้วก็โทรสั่งโทรถามเบิ่งก็ได้ สอบถาม สนใจโทรมาเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ